สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวย่าพากินนะคะ สาวย่าจะพามาทำ อ่าป่นกระปูค่ะเมื่อเจ้าขาหรือว่าเป็นน้ำพริกปูก็ได้นะนี่ค่ะ เพราะว่าปูนี่คือเรา เขาเรียกอะไรนะคะ เราต้มแล้วแล้วเราก็แกะเอาแต่มันๆกับกระดองมันอย่างนี้นะคะ อันนี้ที่สาวย่าทำไว้ก็อย่างนี้ค่ะคั่วพริกคั่วหอมนะจ๊ะแล้วก็เอาปูลงมาตำนี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าจะใช้คำว่าเป็นน้ำพริกปูดีกว่าเนาะเนี่ยคั่วพริกคั่วหอมเดี๋ยวสาวย่าตำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่นะคะพอตำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาละเอียดมากหรือละเอียดน้อย แล้วก็ในนี้ก็ใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะนิดนึงแล้วก็ ต้นหอมผักชีจะไม่มีค่ะ เดี๋ยวใส่ที่หลังนะจ๊ะโอเคค่ะทำให้ดูแบบ เขาเรียกอะไร เออ ทำให้ดูแค่นี้แหละค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งพิงกระเบลกดกดทุกอย่างค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย